สวัสดีจ้ะ มาอีกแล้วจ้ะ สั่งอะไรเหรอ เดี๋ยวก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวก็ติด ใส่ชุดนอนอยู่เลย โอ้ ใส่ชุดอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันสิเห็นขา มันก็สิบ่ผ่านอีก เอ้า สั่งยาค่ะ ที่แม่น้อยกินนะคะ แก้ผมร่วง ผมร่วงแล้วก็เล็บเผาะ เล็บเผาะนะคะ แต่ว่ารอบนี้ สั่งทั้งหมด 10 ขวด แม่น้อยสิส่งไปเมืองไทยเด้อค่ะเด้อ ส่งไปให้บีบีกิน แล้วก็ส่งไปให้น้องต้นนะคะ 10 ขวด 10 กระปุก สั่งจากร้านขายยา เดี๋ยวอ่านก่อน กระปุกนี้มี 90 เม็ดนะคะ 90 เม็ดก็กินได้สาม ถ้ากินแบบแม่น้อยเนาะ แม่น้อยกินมื้อละเม็ด แต่ในนี้เขาเขียนไว้ให้กินมื้อละ 2 เม็ดนะคะ กินวันละ 2 เม็ด ผมที่ร่วงๆ กรอบๆ มันสิกลับมาดีปกตินะคะ ถ้าผู้ใดติดตามแม่น้อยสิเห็นแม่น้อยกินในตอนนั้นเนาะ ที่ผมร่วงหลายๆ นะ หม่องนี้จนว่าเป็นล้านแย่ขาวหมดนะคะ นี่ค่ะ คือตัวนี้ที่แม่น้อยกินเด้อจ้ะ มันจะกลับคืนมาปกติแล้วเล็บก็เริ่มแข็ง แต่ว่าตัวนี้มันสิบำรุงผิวนำค่ะ มันเป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนสำหรับผม เล็บ ผิวหนังนะคะ ให้ผิวหนังบ่เหี่ยวนำนะคะ รอบนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งอย่าง คือเพิ่มผิวหนังเข้าไปด้วย ยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันที่กินเด้อค่ะเด้อ มี 90 เม็ด แต่ว่าถ้ากินตามที่เขาสั่งเนี่ย มื้อละ 2 เม็ดก็สิได้อยู่เดือนครึ่งเนาะ แต่ว่าแม่น้อยบอกน้องต้นกับบีบีว่า พากันกินลองเบิ่ง มื้อละเม็ดก่อน ยามมื้อเช้า ถ้ากินเช้าก็เอาเช้า ถ้ากินแลงก็เอาแลง ให้มันเป็นกิจจลักษณะ คือเขาบ่ได้กำหนดเวลามาว่าเราสิกินเวลาใด แต่เราสิกินตอนเช้าก็ได้ สิกินตอนแลงก็ได้นะคะ กินให้มันเป็นเหมือนกันทุกวัน ทีนี้ก็เลยบอกว่าให้ลองกินเม็ดหนึ่งเบิ่งก่อน เพราะว่ายามันจะค่อนข้างแฮงอยู่ จริงๆ แม่น้อยอยากให้กินตอนเช้า กินแล้วก็กินข้าวจั่งซี้นะ ยามันแฮงแน่อยู่ เพราะว่าพลังมัน แต่ว่าแฮงในที่นี้มันก็มีวิตามินซี B1 B2 B6 แล้วก็อย่างอื่นปนเข้าไปนำเนาะ แต่ว่าแฮงแม่น้อยมันบ่ถึง กิน 2 เม็ดมันแฮงโพด บัดนี้แม่น้อยก็เลยกินแค่เม็ดเดียว ขนาดกินเม็ดเดียวผมก็ยังดก นี่ เริ่มกลับมากินใหม่อีกแล้วค่ะ แม่น้อยบ่ได้กินทุกวันทุกวัน บ่ได้กินตลอดนะคะ พอมันเริ่มดีขึ้นแม่น้อยก็หยุด บัดนี้มันก็พอหมดวิตามินที่มันอยู่ในตัว มันก็กรอบก็แห้งอีก สาเหตุมันเกิดจากหนึ่งแม่น้อยบ่มีฮอร์โมนเนาะ สองแม่น้อยกิน และช่วงนี้กินยาหลายมาก แต่ก่อนกินแค่ยาซึมเศร้าอย่างเดียว แล้วก็กินฮอร์โมน ที่แรกเริ่มแรกเลยน่ะกินฮอร์โมนก่อน กินแต่ฮอร์โมนอย่างเดียว หลังจากตัดมดลูกออก ต่อมาก็เป็นซึมเศร้าบัดนี้ วัยทองซึมเศร้าเข้ามานำบัดนี้ ก็เลยกินเป็นฮอร์โมน แล้วก็มาซึมเศร้า ตอนนี้ฮอร์โมน ซึมเศร้า เบาหวาน ไขมัน โอ้ย ย่างไปนี่เว้าซื่อซะพี่น้อง เฮือนนี่ว่ามันขวยหมา ผมนี่โลนนำทางเบิด นอนนี่ตื่นขึ้นมานี่เต็มที่นอน พอมากินตัวนี้ยามใดมันก็หาย คันเซากินแหน่สักพักหนึ่งมันหมดฤทธิ์ยาแม่นบ่ล่ะ มันก็อันนี้มาอีก จริงๆ เขาก็ให้กินตลอดนั่นแหละ เพื่อเป็นการรักษา มันเป็นคอลลาเจนนะคะ มันเป็นวิตามิน มันเป็นวิตามินทั้งหมดเลยเนี่ย มันเป็นคอลลาเจนวิตามินนะคะ ที่เรากินอยู่นะคะ ก็เลย อ่ะ โอเค อีบีบีก็กินยาซึมเศร้า น้องต้นก็กินยาซึมเศร้า ผมร่วง มันมีผลนะคะ ผมร่วง ก็เลยเอาไปกิน สำหรับคนบ่ผมร่วงก็กินได้ ผู้ใดมีพี่น้องอยู่ทางสวีเดนก็ให้เขาเจ้าซื้อให้ก็ได้เนาะ อันนี้ส่งทางไปรษณีย์บ่ได้เด้จ้ะ อันนี้ซื้อแล้วไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์นะ 10 ขวดเนี่ย จะเอาไปฝากเขาส่ง เขาสิไปเมืองไทย เขารับหิ้วค่ะ เอาไปฝากเขานะคะ เอาไปส่งเขาอยู่สตอกโฮล์ม เดี๋ยวแม่น้อยส่งเขาสตอกโฮล์ม แม่น้อยก็บ่ได้ส่งแค่ยาด้วยจ้ะ ไม่ได้ส่งแค่ยา ก็จะมีที่แพ็คที่เตรียมไว้ก็สิมียา แล้วก็เดี๋ยวสิมีมาอีกนะคะ ที่สิมีมาอีกร้านขายยาก็คือแม่น้อยสั่งเป็นคอลลาเจน อีกชนิดหนึ่งเป็นคอลลาเจนสำหรับเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อตามข้อต่อต่างๆนะคะ เพราะว่าปังปอนเพิ่นป่วย เพิ่นนอนแล้วมันเป็นแผลกดทับเนาะค่ะเนาะ เท่าที่ฮู้กันว่าปังปอนเป็นแผลอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงตูดนะคะ แล้วเนื้อตูดลาวก็น้อย บัดนี้มันเป็นแล้วบัดนี้มันหลุบเข้าไป มันบ่หายสักทีนะคะ เป็นแค่บ่ให้มันลามแค่นั้นเนาะ พอดีแม่น้อยก็ถามหมู่ หมู่บอกว่าอยู่ในร้านขายยาน่ะมี เป็นที่เขาเรียนผู้ซอยแหละ เขาเลยบอกว่ามันมีอยู่เด้ แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆวิตามิน แต่ว่ามันสิบำรุงเนื้อเยื่อ มันสิเฮ็ดให้เนื้อเยื่อเฮาหลายขึ้น แม่น้อยก็เลยไปเบิ่ง มันก็เป็นแบบตัวนี้ นี่ เป็น น่าจะยี่ห้อเดียวกันบ่ แม่น้อยจำบ่ได้ แม่น้อยเอาใส่ในตะกร้าไว้แล้ว กำลังสิส่งเนาะ แม่น้อยสิสั่งมื้อนี้แหละ แม่น้อยเอาใส่ตะกร้าไว้แล้ว เพราะว่าแม่น้อยรอให้ยาชุดนี้มาถึงแล้ว แม่น้อยจั่งสิสั่งต่อจั่งซี้เนาะ อันนี้เขาก็มาส่งให้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ มันมาพร้อมกับหนังสือพิมพ์ ค่าส่งบ่ได้เสีย เดี๋ยวแม่น้อยสั่งให้พี่ปอน ให้พี่ปอนลองไปกินเบิ่งก่อน สองกระปุก สองกระปุก กินมื้อละเม็ดก็สิได้อยู่ประมาณ 3 หรือ 4 เดือน แล้วเดี๋ยวถ้ามันดี แม่น้อยสิฝากคนไทยไปให้อีกจั่งซี้นะ เดี๋ยวคนไทยผู้ใดไปเมืองไทยแม่น้อยก็สิฝากไปอีก เป็นคอลลาเจนเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับผม เล็บ ผิวหนัง ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นสำหรับเนื้อเยื่อและไขข้อตามจุดต่างๆ เพราะพี่ปอนต้องเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้เนื้อมันพอกขึ้นว่าล่ะ ในคอลลาเจนมันสิมีหลายอย่างเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าคอลลาเจนคือกินแล้วให้ความสวยอิหยังอย่างเดียวเด้ มันเป็นการรักษา แต่เราต้องเลือกคอลลาเจนที่เหมาะสมกับตัวเราว่าเราขาดตัวใด เราสิต้องบำรุงตัวใด อย่างคอลลาเจนผงแม่น้อยก็กินนะคะ แต่กินมื้อละช้อน อันนั้นคือกินมื้อละช้อน สิใส่กาแฟหรือสิใส่น้ำส้มหรือสิโรยในอาหารก็ได้คือกันเบิดนะ อันนั้นก็เป็นสำหรับผม เล็บ แล้วก็ผิวหนัง แต่ก่อนสิกินแต่ผมเล็บเนาะค่ะ บัดนี้พอเรามาลดความอ้วนแล้ว หนังมันเหี่ยว ก็เลยเพิ่มเป็นคอลลาเจนที่เป็นผม เล็บ ผิวหนัง ตัวนี้ก็ผม เล็บ ผิวหนัง แต่เป็นแบบเม็ด แล้วแม่น้อยก็ได้สั่งแบบผงนำนะคะ แบบผงที่แม่น้อยกินให้บีบีนำ สองถุง ถุงละครึ่งกิโล เดี๋ยวมันสิมาล็อตหน้า เดี๋ยวแม่น้อยสิมาให้เบิ่งเนาะ แบบผงสำหรับผม เล็บ ผิวหนังที่แม่น้อยกิน แล้วก็สั่งให้บีบี แล้วก็สิเอามาให้เบิ่งเกี่ยวกับเนื้อเยื่อและไขข้อต่างๆ สำหรับพี่ปอนเนาะ เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ เต็มเลย เตรียมแพ็ค เดี๋ยวแม่น้อยจะแพ็คแล้วก็สิไปสต็อกโฮล์มประมาณสิ้นเดือน เพราะว่าเขาจะเดินทางต้นเดือนเนาะ เอาไปให้เขาแพ็คนะคะ ขอบคุณนะคะ มีอะไรดีๆ ก็จะบอก สำหรับคนที่อยากจะกิน แม่น้อยก็อยากจะส่งไปให้อยู่ค่ะ <laughs> แต่มันก็ระบุบ่ได้เนาะว่าไผสิเอาแหน่จั่งซี้นะ แม่น้อยก็เลยส่งไปให้ลูกกับน้องต้นกินกันก่อนนะคะ ถ้าไปเมืองไทยเดี๋ยวจะหอบไปเอง จำได้อยู่ว่าหลายคนต้องการอยากจะกินนะคะ ตอนนี้ <coughs> แม่น้อยเป็นสมาชิกเนาะ มันก็ซื้อบ่แพง ถ้าไปซื้อในร้านขายยาในสวีเดนมีขายบ่ มีค่ะ แต่แพง ถ้าเดินเข้าไปซื้อในร้านแพงกว่านี้ แม่น้อยสั่งในเว็บถูกกว่านะคะ แล้วก็แม่น้อยได้ส่วนลดนำเนาะ สั่งในเว็บร้านขายยาสิถูกกว่าย่างเข้าไปซื้อในร้านขายยานะคะ สำหรับตัวนี้ เอาละค่ะ มีคลิปดีๆ ก็มานำให้พี่น้องดู เตรียมแพ็คของก็สิมีเซรั่มรักษาหน้าให้ลูกนำ ก็สิมีเสื้อที่แม่น้อยซื้อไว้รีไวสองโต อาจจะบ่ได้ส่งอย่างอื่นหลาย ส่งแค่ของที่เป็นประโยชน์ พวกยา พวกบำรุง อย่างวิตามินเกี่ยวกับลูกนี่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเข้าไปสต็อกโฮล์มนะคะ สิ้นเดือนจ้า